ทุกคนนี่คือบุฟเฟ่ต์ข้าวแกงมื้อกลางวันในโรงแรมที่ราคาโคตรคุ้ม แค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเราสามารถกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา ที่สำคัญคือรวมน้ำแล้วบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ครบจบในที่เดียวต้องที่นี่เลยครับ โรงแรมทาวเวลลอดนิมมานหน้าตะวันแดงนี่เอง มากันได้ที่ห้องอาหารเดอะลอดเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เที่ยงถึงสี่โมงเย็น เมนูข้าวมีตั้งแต่ผัดกะเพราโบราณน่ากินแบบนี้ แล้วก็ยังมีหน่อไม้ผัดใส่ไก่ลูกฟักแม้วผัดไข่รวมไปถึงแกงฮังเลรายอาหารเขายาวมากครับขนมจีนก็มีนะทุกคน มีให้เลือกหลายแบบหลายรสชาติแล้วแต่จะชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำยากะทิน้ำยาน้ำพริก น้ำเงี้ยวเครื่องแน่นสุดเข้มข้นแบบนี้ ก็ตักกันได้แบบไม่อั้นเลยครับ แล้วก็ยังมีแกงเขียวหวานข้าวซอยไก่ลูกชิ้นด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณเยาวราชพร้อมน้ำราดบอกเลยว่าต้องลองเพราะเขาเด็ดมากๆ หรือใครอยากกินผักสดผักต้มแคบหมูน้ำพริกที่นี่มีหมดทั้งน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกขี้กาที่แซ่บสุดๆ แล้วก็ยังมีเมนูใหม่คือโอเด้งด้วยนะทุกคน มีซอสหม่าล่าผงหม่าล่าซอสซีอิ๊วงาให้ปรุงด้วยส้มตำมีทั้งตำปูปลาร้าตำไทยและเผ็ดน้อยมีหมดที่ผมชอบมากก็คือเขามีกล้วยทอดด้วยครับทอดร้อนๆจากเตากรอบนอกนุ่มในสุดๆก็ยังมีบาร์ของทอดที่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดเกี๊ยวทอดปอเปี๊ยะทอดไม่น่าเชื่อว่าของเขาจะเยอะขนาดนี้ ในส่วนของของหวานสลัดผลไม้ก็คือจัดเต็มมากเลยครับเครื่องดื่มกาแฟก็คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วตักกันได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเติมของตลอดไม่มีกักนอกจากความคุ้มแล้วความอร่อยก็ยังเต็มร้อยเลยครับเขาเปิดรับจองโต๊ะคิวแรกเวลาเที่ยงทางโรงแรมรับจองคิวเพียงวันละเจ็ดสิบคิวเท่านั้นแต่หากโต๊ะเต็มนะครับยังมีที่นั่งสำหรับ walk in ให้บริการถ้ามาทานตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งก็ยังมีการเติมอาหารเรื่อยๆบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนมาลองกันนะครับ